อะไรคะ
ครับผม นิยมศรีเสมอครับเป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนนะครับ
อาหลังจากที่มี อ่า เกิดอุบัติเหตุเรียกว่าก้มแล้วก็
ก้มก้มผิดท่า
ผิดท่า แล้วมีอาการปวดหลังตั้งแต่นั้นมาเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับปวดมาเลยสองเดือนผมก็กินยาหมอกระดูกตลอดก็ก็ไม่มีดีขึ้นเลยผมนอนเนี่ยลำบากมากเลยตื่นขึ้นมาจะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้องหาท่าที่มันลุกได้ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
กว่าจะลุกได้ก็คือทรมานมาก
ทรมานมากค่ะ
เวลาผมไปประชุม
ค่ะ
ผมต้องนั่งเก้าอี้นานๆฟังเขากันประชุม
ค่ะ ค่ะ
เขาเขาลุกขึ้นหมดผมยังยังลุกไม่ได้เอวเอวตรงนี้นะมีปัญหามากๆเลยปัญหาสุขภาพ
อืมอือฮึ ค่ะ ค่ะ
ผมไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็น
ตั้งแต่ถ้าเกิดมาไม่เคยเป็นเมื่อเป็นครั้งนี้ก็เป็นหนักเลยสองเดือนเต็มๆก็เจ็บมากปวดมาก
ค่ะค่ะ ค่ะ แล้วพี่นิยมอะค่ะ ได้ไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
ผมก็ไปนวดครับ
ค่ะ
กับวัดพระโตนะจะมีชมรมนวดแผนโบราณก็ไปไปเขาก็บอกว่าต้องลงหนักนะถ้าเป็นแบบต้องลงหนักเขาก็ใช้เท้า
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ใช้เท้านวดไปเขาก็เท้าใส่ ตรงเอวผมนี่แหละมันก็ดังมีเสียงดังผมก็
ค่ะ
คิดว่ามันจะหายแน่นะเขาก็บอกว่าน่าจะหาย
อือฮึ ค่ะ
ผมก็ดีใจใช่ไหม
หนักกว่าเดิม
ชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบ
หนักกว่าเดิมนะคะ ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งเขาหนึ่งร้อยห้าสิบผมก็บอกว่าไม่ต้องทอนหรอกผมกลับมาบ้านผมก็มานั่งดู
ค่ะ ค่ะ
มันเก็บหนักกว่าเก่า
อือฮึ
มันมีสองสองแผลแล้วทีนี้แผลหนึ่งก็คือก้มแผลที่สองคือส้นเท้าเขาเขาลงใช่ไหม
อือฮึ อืมอืม ค่ะ
ทีนี้ทำให้ผมหนักใจมากเลยผมไปไหนไปงาน
ค่ะ
อะไรทุกอย่างต้องนั่งใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนจะลุกขึ้นได้เขาต้องกลับหมดทุกคนแล้วพ้นกว่าจะมันเจ็บมากเลยในชีวิตผมผมว่าครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่หนักที่สุด
อืมอืม ค่ะ เรียกได้ว่าทรมานมาก ๆเนาะค่ะอือฮึ
ทรมานผมก็ซื้อมากล่องเดียว
อือฮึ
กล่องเดียวผมก็ไม่นึกว่ามันจะหายหรอกผมก็
ค่ะ ค่ะ
ใส่น้ำครึ่งแก้วผมก็เอาลองกินหลังอาหาร
ค่ะ
ทุกวันตั้งห้าวัน
ค่ะ
ผลปรากฏว่ามันดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นเรื่อยๆจนหายขาดเลยครับ
ค่ะ หายขาดเรียกได้ว่ากินแค่
ผม
ห้า วันนะคะ ก็คือ หนึ่ง กล่องนี้นะคะพี่นิยมสามารถ confirm ได้เลยว่าอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับกล่องเดียวครับ
อาการปวดหลังคือ
คือปวดหลังเนี่ยมันทรมานมาก
ค่ะ
เดินก็ปวดนี่นะครับแต่นั่งนี่มันลุกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นอนนี่มันก็ลุกไม่ได้
ค่ะ
คือมันปวดมากเลยปวดเป็น
ค่ะ
ได้กินแล้วมันดีบ่คุณอ้อม
เออกินแล้วมันดีขึ้นเลยครับกินกินแล้วอาการมันก็ไม่มีผลข้างเคียงนะครับมันก็ดีๆกินกันปกติไม่มีผลข้างเคียงอะไรก็
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็ผมก็ไปขายของทุกวันมันก็เริ่มดีขึ้นคลายคลายขึ้นจนวันที่ห้านี่มันเหมือนยาเทวดานะเขาก็ไม่ได้จ้างผมสักบาทนะ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ผู้ผู้ชมนะ ที่ที่ผมพูดนี่ผมพูดเรื่องจริง
อือฮึ
คือ อยากให้ผู้ที่มีอาการแบบผม
ค่ะ
ลองใช้ดู
ค่ะ
นี่ไม่ได้จ้างผมสักบาทนะแต่ผมมาแนะนำเฉย
ค่ะ ค่ะ
ก็เล่าเรื่องจริงให้ฟัง
ค่ะ
ก็ก็อยากเป็นวิทยาทานคนที่มีอาการแบบผมมันทรมาน
อือฮึ
ทีนี้มันดีจริงๆครับผมผมผมไม่เชียร์หรอกถ้าไม่ดีผมก็ไม่เชียร์
ค่ะ อือฮึ
เพราะเขาไม่ได้จ้างผมสักบาท
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามั่นใจในสินค้า
มันมั่นใจครั้งที่สองเนี่ย
ค่ะ
ผมก็คอตกหมอนอีกแหละ
อืมค่ะ
จะเล่าเคสที่สองเนาะเคสแรกนี่มันหายขาดแล้วล่ะ
ค่ะ อาค่ะ
ครั้งที่สองเคสที่สองนี่ผมนอนหมอนนี่มันไม่ดีนะหมอนนิ่มไปใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ
ผมก็เลย คิดว่ามันเกี่ยวกับหมอนแท้ๆเพราะคอนี่ตึงเลยครับเส้นคอนี่
ค่ะ
มันมันบ่ได้เกี่ยว
ตึง
อืม
กับหมอนดอกมัน
หรือ หรือหรืออย่างไรไม่รู้แต่วันนั้นมันมีคอตึงขึ้นมาแล้วก็ผมปั่นจักรยานต้องหันซ้ายไม่ได้หันขวาไม่ได้
อือฮึ อื
ก็ได้แต่ตรงไปอย่างนี้
ม ค่ะ
ผมก็เลยไปซื้อยามาอีกแหละแล้วก็ไปหาหมอธรรมศักดิ์เนาะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
หมอกระดูกก็นี่ก็ถุงยาก็มีอยู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะอ่า
กินแล้วมันก็บ่หาย
ก็กินแล้วก็ก็ยังไม่หายใช่ไหมผมก็เลย
อืม
ก็เลยว่าสั่งอีกก็น่าพะนะ
ตัดสินใจว่าเงินก็ไม่ค่อยมีหรอกก็ ก็ขอคุณปุ๊กอีกสักกล่องคุณปุ๊กก็แนะนำหกกล่องอีกแหละ
อืม ค่ะ
ผมก็บอกมีเงินแค่กล่องเดียว
เอ้ามันไม่มีเงินเนาะก็เราก็
ค่ะ
เอ่อกินไปเรื่อยๆกินทีละกล่องไป
มันจะหายไหมคุณปุ๊กคุณปุ๊กก็บอกหายหาย
ค่ะ
ผมก็เลยซื้อตัดสินใจสั่งเขาก็พอวันพุธก็เอามาส่ง
อือฮึ ค่ะ
ส่งผมก็กินหมดแล้วล่ะเพราะมันห่างกันมาห้าวันแล้วกินหมด
ค่ะ
ผลปรากฏว่าคอผมนี่หันได้เลยนะครับ
อ๋อสามารถหันได้
นี่นี่เห็นไหม ปกติแล้ว
อา หันซ้ายหันขวา ตอนนี้ไม่เจ็บไม่ปวดแต่ถ้าเราปวดนี่เราหันไม่ได้แน่นอน
ได้เลยนะครับไม่ปวด ครับมันปวดด้วยแล้วมันก็ตึงด้วยใช่ไหมครับมันหันไม่ได้
อืมค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าเอายานี่มันเป็นยาเทวดาจริงๆยาวิเศษจริงๆเอามันเหลือเชื่อ
<chuckles> ค่ะ อืมถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เนาะค่ะ
ผม ผมผมไม่เคยเชื่อดอกเรื่องยาส่วนใหญ่ผมจะวิ่งผมเป็นนักวิ่งใช่ไหม
อืม อือฮึๆ
เก็บไปผมก็จะวิ่ง
ค่ะ
ออกกำลังกายเอาแต่คราวนี้วิ่งยังไงมันก็ไม่หายหรอก
ค่ะ อื
ก็ได้ยามาช่วยยา
ม อืม
ดีบูนเน่นี่แหละครับ
ค่ะ
ผมผมว่าผมไม่เคยกินยาผมไม่ชอบยา
อือฮึ
แต่ผมก็ต้องกิน
อือฮึ
ทีนี้ถ้าไม่กินมันก็ปวด
ค่ะ
พอพอมากินแล้วมันหาย
อือฮึ
ผมก็เลยบอกว่าเออยานี่มันก็ช่วยคนได้เหมือนกันนะไม่ใช่แต่วิ่งอย่างเดียวจะจะช่วยคนได้ออกกำลังกายอย่างเดียวช่วย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
มันเป็น
ค่ะ
คนได้
เป็นอาหาร
ค่ะ
ผมก็เลยผมก็เลยว่ายาตัวนี้มันเป็นยาที่เทวดามาบอกจริง
เสริมเนาะ
<chuckles> เทวดามาบอกนะคะค่ะ
ๆเออ
ก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีความ
แล้วเว้าอยู่
เขา
เชื่อเลย
พูด
คือ
เรื่องอาหารเสริม
ตลอดพูดตลอด
คือคือคือผม
เนาะ
ว่ายาเทวดา
นี่ไม่ได้พูดกับคุณปุ๊กนะผมพูดกับเพื่อนด้วยกับหลายคนด้วยที่ว่าคอผมหายนี่เพื่อนผมในชมรมวิ่งเนี่ยบอกว่าจบแล้วคุณนิยมจบแล้ว
อ๋อ ค่ะ อือฮึ อืม
วิ่งไม่ได้แล้วคอก็ตึงเอวก็ไป
อืม อืมอ๋อ แต่ตอนนี้สามารถกลับไปวิ่งได้
เมื่อกี้นี้ผมวิ่งนะก่อนคุณปุ๊กจะมาผมวิ่งอยู่เล่นสบายแล้ว
ออกกำลังกายได้ อืม อือฮึ อืม ตอนนี้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข
ผมออกไปวิ่งได้
ออกกำลังกายได้เหมือนเดิมหายเจ็บหายปวด
ครับ เหมือนเดิมการการทำงานเหมือนเดิมครับนี่ตัวอย่างผมก็ทำได้แล้ว
หันคอได้อ๋อ อา นี่นะคะ ถ้าเจ็บไม่สามารถหันคอได้นะคะ
ถ้าถ้า
พี่นิยมก็พิสูจน์ให้ดูแล้ว
ก้มก็ไม่ได้เนี่ย
อ๋อแต่ตอนนี้คล่องแล้วไม่เจ็บไม่ปวดแล้วนะคะค่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้ ไม่ปวดแล้วครับ
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนอะคะ ปวดแบบลึก
โอ้โหปวด
ๆ ปวดแบบ
ปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆอ่ะขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พระนพชัยคุณอาตโม
นมัสการค่ะหลวงพ่อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่แล้วมายี่สิบสี่พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไรคะ?
ตอนนี้หกสิบแปดอยู่
ก่อนที่จะ หลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะ หลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ?
จะปวดหัวเข่านี้ทั้งสองทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปีสี่สิบเก้าจะเริ่มอ่านี่ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
อ๋อปี สี่เก้าเริ่มปวด ค่ะ หัวเข่า สอง ข้าง แล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะ จะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็มันเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี้ยก็
เดิน อ๋อ ค่ะ
ก็อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการเนี้ยค่ะ
ประมาณอาการสิบปีแล้วโยมสิบสามปีได้ประมาณ
สิบสาม ปีที่ทนทรมาน ทรมานมากเลยใช่ไหมคะ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ เอ่อ ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดีนะประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้วอ่าก็เริ่มดี
ค่ะ สิบ กว่าซองค่ะ ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
อ่าเริ่มดี
เล่าให้เราฟังนิดหนึ่ง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ขนาดเราฉันแค่สิบซองเนี่ย
ค่ะ จากที่ว่าอาการปวดหนักนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคือปวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ฉันไปเพียงแค่
ใช่
สิบ ซองนะคะ หลวงพ่อนะคะก็สามารถจะ เอ่อ สุขภาพดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เรียกได้ว่าประทับใจค่ะ
ก็สุข รู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ผมก็
ค่ะเห็นบอกว่าญาติโยมได้ถามด้วยใช่ไหมคะ หลวงพ่อตอบว่าไงคะ
ใช่ใช่
อืม ค่ะ
แต่ญาติโยมท่านก็บอกว่าเคยเห็นเหมือนกันโฆษณานี้
อ๋อ ค่ะ
ก็ยังอยากจะให้อาตมาลองดู
อ๋อค่ะ
<laughs> ถ้า อาตมาเดินบิณฑบาตดีขึ้นท่านคงก็จะเอาตามแต่คงมาทานตามอ่ะ
อ๋อค่ะก็ อ๋อค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยปวดเท้าญาติโยมก็เห็นว่าหลวงพ่อเดินกระเพกกระเพกปวดเท้าใช่ไหมคะ
อ่า
หลังจากที่ทานดีบูลไป สิบ ซองนะคะ หลวงพ่อเดินได้ดีขึ้นนะคะ ญาติโยมก็มีอาการ มีการถามนะคะว่าหลวงพ่อก็เลยบอกไปว่าเจอผลิตภัณฑ์ดีบูลใช่ไหมคะ
ใช่โยมใช่โยมก็อยากจะบอกญาติโยมนะที่อาตมาก็ลองฉันลองทานรู้แล้วเนี่ยก็ดีขึ้นนะโยมจากที่ว่าได้ทานยาหลายอย่างมาแล้วหลายยี่ห้อหลายหลายหลายอย่างมาแล้ว
ค่ะ
ก็คุ้มราคานะ
มันดีขึ้นแบบดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โยมมันก็สังเกตได้จาก
ดีขึ้นมากเนาะ สังเกตได้ค่ะ
จากเช้าๆนี่จะ จำวัดแล้วลุกขึ้นมาก็ จะเดินลำบากหน่อย
อืมค่ะ
ก็ดีขึ้น
ตอนนี้ลุกได้สบาย
จะมายาหัวเข่าก็ยังกรึบกรึบอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีดีขึ้นแต่ข้างนี้จะยังดังอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งนี้ก็ค่อยชั่วแล้ว
อ๋อ
แต่นี่ยังนั่นอยู่เนี่ยเดินตอนเช้านี้ตอนตีตีห้า
ค่ะ ค่ะ
ลงมาจากบันไดนะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นนะโยมนะ
อืม ค่ะ แล้วเมื่อก่อนตอนลงขึ้นบันไดคะ อ่า หลวงพ่อมีอาการปวดต้องเดินแบบไหนคะ
ก็ขาลงมันก็ดีหน่อยโยม
ค่ะ
ขาลงก็มาตรขาขึ้นก็ต้อง สาวบันไดขึ้นไปหน่อยเพื่อช่วย
อืมอืม ต้องใช้ราวบันไดไต่ขึ้นใช่ไหมคะแล้วตรงข้อเท้าอะคะ
ใช่ไหมใช่
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทาน
ก็ช่วงนี้นี่สิบกว่าวันมานี่ไม่เป็นไรโยม
อ๋อ ไม่เป็นไร คือสามารถลงน้ำหนักได้ไหมคะ
ก็ได้ได้แต่ช่วงน้ำหนัก
ได้ได้มากขึ้นเนาะเมื่อก่อนนะคะ
อ่าได้ตั้ง
ตอนเจ็บแบบมันลงน้ำหนักยังไงคะ หลวงพ่อเวลาที่เราต้องใช้แบบเท้าในการเดินอะค่ะ
พอเดินไปพอถ้าเรา เดินอย่างนี้ไหมนะถ้าถ้าน้ำหนักที่เราจะก้าวขาขาซ้ายเนี่ยก้าวขวามันจะหนักหน่อย
อือฮึ
จะตูงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม แต่นี้ก็จริงๆก็ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่ไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยมต้องห้าซองนี้ก็รู้แล้วโยม ถ้ายังเป็นสักสี่ห้าปีเนี่ยคงจะดีเพราะอาตมานี่ประมาณเกือบสิบสามปีแล้ว โยมปุ๊กนี่ที่เขามาขายคีคีบูนตอนนี้เขาไม่ได้มาว่าจ้างอาตมาเราโยม อาตมามาลองฉันดูก่อนก็ดีขึ้นจริงๆลองดูโยมถ้าลองถ้าไม่หายก็ถ้าเป็นสองสามปีไม่หายก็มาหาอาตมาวัดบางเพลงใต้สนามฝันเหลี่ยมได้เลยโยม
แล้วก็ตัวดีบูนที่ออกไปจะต้องเป็นแบบกล่องแบบนี้นะคะ กล่องสีเขียวนะคะ แล้วจะเขียนว่าดีบูเน่กับดีบูนเป็นชนิดเดียวกันนะคะ แล้วก็กล่องที่ถูกส่งจากสำนักงานใหญ่จะต้องมีเป็นต้องแกะพลาสติกใช่ไหมคะหลวงพ่อนั่นหนาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะไม่มีการถูกแกะใดๆทั้งสิ้นเนาะหลวงพ่อเนาะ
แพ็กกิ้งดีมากโยมแพ็กกิ้งดี
หลวงพ่อบอกว่าเป็นพระไม่ไม่ไม่มุสาเนาะหลวงพ่อเนาะ
ไม่ได้แล้วโยม
<laughs> นะคะเนี่ยค่ะก็แกะออกกล่องมาแบบนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อเนาะตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ข้างในจะมีห้าซองเปิดมาในนี้นะคะ มีห้าซองเนี่ยนะคะ เป็นห้าซองนะคะ หลวงพ่อฉันวันละ
อ่าหนึ่งซองจ้ะ
วันละหนึ่งซองเท่านั้น
หลังอาหารเช้าโยม
ค่ะเอ่อหลวงพ่อคิดว่าวันละหนึ่งซองมันเพียงพอไหมคะกับที่เราสัมผัสได้ว่าเราสิบวันอ่ะมันมันดีขึ้น
ก็ลองลองถ้าก็จะลองดูคุณภาพ
ค่ะ
แต่ที่ดูดูก็สองซองก็ดี
ค่ะ
เช้าเย็น
เช้าเย็นแล้วหลวงหลวงพ่อคิดว่าสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นแบบเร่งฟื้นฟูได้ไวไหมคะ
วันละซอง ดีโยมเป็นถูกเข้มข้นดีมาก
ดีนะคะ ค่ะนี่นะคะหลวงพ่อก็เป็นการยืนยันแล้วว่าเพียงแค่วันละหนึ่งซองนะคะเป็นมาสิบปีสิบวันก็ยังดีขึ้นนะคะเดี๋ยวหลวงพ่อจะฉันให้ดูนะคะค่ะวิธีการ ทานง่ายมากๆเลยนะคะก็คือใช้น้ำประมาณครึ่งแก้วน้ำเย็นนะคะเน้นน้ำเย็นนะคะน้ำเย็นเราปกตินี่เลยนะคะจะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาหรือว่าน้ำแช่ในตู้เย็นก็ได้น้ำประมาณครึ่งแก้วแค่นี้นะคะ แล้วเราก็มาแกะตัวดีบูนนะคะอยู่ในซองแบบนี้นะคะแล้วก็เทลงไปเลยนี่นะคะเราได้น้ำแล้วนะคะวิธีการทานง่ายมากๆนะคะแล้วก็ชงผงดีบูนลงไปนะคะเทให้หมดซองนะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะเพราะเราใส่สารสกัดเข้มข้นนะคะแล้วก็คนค่ะลูก คนแบบนี้นะคะ หลายๆคนนะคะมีความกังวลว่าเอ่อเป็นแบบชงเนี่ยจะทานยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ยากนะคะแล้ววันนี้นะคะเรามาถามหลวงพ่อกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะอ่านะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะหลวงพ่อนะคะก็จะฉันให้ดูแล้วเนาะ นี่ก็ละลายประมาณนี้ค่ะละลายง่ายนะคะดีบูละลายง่ายมากๆเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันดีบูนนะคะเป็นการยืนยันว่าฉันจริงเห็นผลจริงนะคะ
ไม่ใช่
นี่นะคะหลวงพ่อฉันก็ไปแล้วนะคะฉันง่ายนะคะ ค่ะหมดแล้วนะคะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะฉันง่ายไหมคะ
ใช้ง่ายโยมก็
ขมไหมคะ
ไม่ไม่มีคมนั้น
ไม่ขมคาวไหมคะ
ไม่มีค่าโยม
ไม่มีคาวไม่มีขมทานง่ายแล้วก็เห็นผลไวใช่ไหมคะ
จะเห็นเห็นผลใบมาโยม
ค่ะหลวงพ่อก็ประทับใจมากเลยนะคะ
ก็ขอเชิญญาติโยม
ค่ะ
ก็ที่ ทาทานยาแก้ปวดแก้อะไรมาหลายอย่างหลายยี่ห้อแล้วโยมก็ยังหายมั่งไม่หายมั่งเพราะอาตมาประมาณสิบสามปีแล้วโยมปวดหัวเข่ามาก
ค่ะ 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 ค่ะ
ปวดจน เขาจะเล่าความหลังให้หน่อยก็ได้นะ
ค่ะ
ที่ช่วงนั้นที่เป็นหน้าปีที่หนาวนั่นนะ
ค่ะ
ก็ปวดปวดแล้วอยากจะเอาค้อนเนี่ยทุบตรงนี้ทิ้งเลยโยม
โอ้โฮ มัน มันปวดยังไงคะหลวงพ่อเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
มันปวดมากปวด ปวดจน
มันปวดร้าว มันปวดลึกยกขาไม่ขึ้น อย่างงี้เหรอคะ?
ลึกปวดแบบจะทนไม่ไหวยังก็
อืม
ยิ่งกับปวดที่เราเป็นแผลที่ปวดอีก
ค่ะ
มันปวดจืดก็ไปในในกระดูกเลยปวดถึงกระดูก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ช่วงนั้นนะ
ค่ะ นี่ก็เป็นความประทับใจนะคะ อีกเคสหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่านะคะ ทุกท่านนะคะ เอ่อ ฟังแล้วก็ตัดสินใจลองทานได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดีบูนนะคะ ช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่า ปวดกระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ นิ้วล็อกปวดหลังปวดไหล่นะคะ เอ่อ มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ
มีมา แปด ปีแล้วล่ะคุณลูก
แปด ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากอะค่ะ
อา
อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้าง
ใช่
นอกจากเข่ากุ๊บกั๊บแล้ว
มัน มันปวดชา แล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วย
ของแม่
ค่ะคุณแม่คะ
อาแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา ส ไอ้สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นล่ะ แล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะ กลางคืนนี่ก็นอนหลับ
อืมค่ะ
ๆ ตื่นๆใช่
คือมันทรมาน มันเจ็บ มันแสบมันร้อนเนาะ แล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ก็ เนี่ยเวลา เวลาลุกเนี่ยลำบากมาก มีอะไรอยู่ข้าง ๆ ก็จะอย่างงี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อย ๆ ค่อย ๆ ลุกเออ
ค่ะ ๆ
เออ พยุง ๆ เออ พอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเออ
ค่ะ
ก็เดินง่ายแล้วบาดเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับ
อืมค่ะ
ๆเนาะ
อ๋อ เป็นมานานมากแล้ว คุณแม่ได้ไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
ไปค่ะไป
ไปทำอะไรบ้างคะ?
ไปที่โรงพยาบาล ไปคลินิกหมอ
ค่ะ
แล้วหมอไป
ค่ะ
สามสี่ รอบ
ค่ะคุณแม่
หมอก็บอกว่า "ลองผ่าดูไหม?"
อ๋อ ค่ะ
อา
แล้วคุณแม่ว่าไงคะ
ผ่า
ตอบคุณหมอว่าไงเอ่ย?
ก็เลยบอกว่า "เดี๋ยวก่อนนะคะคุณหมอ ให้หนู
ค่ะ
ให้หนูหากินยาอีกก่อน เพราะว่า
ค่ะ
ตอนเนี้ยหนูก็ไม่มีตังค์
ค่ะ
" ที่คุณหมอว่าผ่าน่ะเป็นเงิน
ค่ะ
สามสี่ หมื่น
ค่ะ
แล้วก็อันนี้แค่เข้าอุโมงค์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอเวลาจะไปผ่าจริง ๆ หลักแสน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออแต่ป้าน่ะไม่มีเงิน
ค่ะ
อา ไม่มีเงิน ก็เลยบอกว่า
ค่ะ
"หมอให้ขอยาไปกินก่อนเนาะ
ค่ะ
แล้วไม่งั้นหนูก็จะรักษาพื้นบ้านไป
ค่ะ
เออ อบสมุนไพร นวดแผนโบราณ ทุกอย่างเราก็ทำมาเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ ปีนั้นปีนี้
ค่ะ
พอ แต่พอมาปีนี้ทั้งขับรถ ทั้งทุกอย่าง พอเรามาค้าขายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หยุดนวด
ค่ะ
หยุดเป็นหมอนวด หยุดหยุดไปนวดอีก
ค่ะ ค่ะ
อา แล้วก็มาเป็น มาเป็นแม่ค้าเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ก็เลยว่า เออ
ก็คือคุณหมอให้ผ่า แต่ไม่ตัดสินใจผ่า เพราะว่าด้วยราคามัน
ไม่
มันสูงไป
ไม่ราคามันสูง
ใช่แล้วก็คือเห็นคุณแม่บอกว่า ถ้าเกิดแบบเราผ่าแล้วเราต้องพักฟื้นนาน เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ใช
ไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
่
ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ๆอา
ค่ะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ผ่า แล้วหลังจากที่ทานค่ะ คุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ?
ซองที่ สาม ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่ สาม นะ มันหมายถึงว่า
ค่ะ
หนึ่ง กล่องมันมี ห้า ซองนะคะ แต่คุณแม่ทานเพียงแค่
ใช่ๆ
สาม เกาะ สาม ซองนะคะก็ดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวดแต่
หายปวดจริงๆ
แต่ตอนนี้ยังมี
ค่ะ
เอ่อ เป็นแสบๆ แล้วก็ร้อนๆอยู่
ค่ะ
ถ้า ถ้านานเราเดินไปเกือบจะถึงวันเลยล่ะ เนี่ยเดินวนอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีเคล็ดเข่าอยู่หน่อยนึง
อืม ค่ะ แค่นิดเดียวเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ
อืม ใช่
ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> และอาการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกน่ะเห็นไหม
อา อาลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อ่า โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋อ
เออ <laughs> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สักสามหรือสี่ครั้งน่ะค่ะ ถึงจะ
อ๋อ ค่ะ
ถึงจะว่า เออ ลุกได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะอาให้คุณแม่ลองลุกแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะ
ก็นี่ไงก็ <laughs> เออ
ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ กับ อ่า เคส อ่า พี่น้องนะคะ ลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ ก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ แล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะ ประสบการณ์การทานนะคะว่า เอ่อ ท่านเคยปวด เอ่อ ทั้งสองท่านนะคะ เคยปวดเข่ามาแล้ว แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ แล้วดีขึ้นเนาะ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวเองก่อนชื่อพี่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่พี่สมพานเนาะ เอ่อ ทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะ ใคร
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะ แล้วก็พี่สมพานเป็นน้อง อายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ประมาณสองปีอะค่ะ
สองปีนะคะ แล้วก็ เอ่อ เห็นว่าตอนแรกค่ะ พี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะ ค่ะ ก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ
ตัวนี้ครับ
เอ่อ มีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดปวดเข่านะครับ
ค่ะ
อ่า เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับ
ค่ะ
มันเห็นผลครับ
เห็นผลชัดเจนเนาะ
ครับผม
เรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่า แล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะ มันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ
เวลาก่อนจะลุกอะ
คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้น
ตอนที่เราปวดอยู่
ลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะ แล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
ค่อยๆลุกนี้ แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่า
ครับ ครับ
เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอ่อ ยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะ มันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยคืนห้าวิแค่นั้น
อ๋อมันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อ
นะครับ
ร้าวถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนน่ะค่ะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
อาการที่หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอวสามกล่องครับ
อือฮึ สาม กล่อง
อาการเหล่านั้นหาย
หายเลยปก
หายเลยครับ
ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่า อา วิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะ เรียกได้ว่าผลลัพธ์มาก ๆ พอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกกับพี่สาว
อ๋อ ค่ะ แล้วเป็นไงช่วงที่แบบ เอ่อ แนะนำพี่สาว พี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านาน ๆ เนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแปล๊บ
ค่ะ
ๆ อะค่ะ
อืม ค่ะ แล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมาก ก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟัง
ค่ะ
แล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำ
ค่ะ
ต
แนะนำค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
จ้ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ย อับ อุปทานหรือเปล่า
อืม
มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืม ค่ะ แล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ?
โทรบอกค่ะ
อืม
โทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อ แล้วพี่สัมพันธ์ว่าไงบ้าง หลังจากที่ได้ยินข่าวว่า โอ้ ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็บอกเออดีใจกับพี่พี่ด้วยคือ
อืม
อาการที่เคยเป็นอ่ะมันทรมานมากผมรู้อ่าเหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินพอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจดีใจมากๆด้วย
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่านะคะ
ครับผม
ทั้งสองท่านนะคะ ก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกัน แล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน
ใช่
เกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อน แล้วก็มีการแนะนำพี่สาว พี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่า เอ่อ แนะนำสินค้าให้ ส เอ่อแฟนทานด้วย
แฟนค่ะค่ะ
แล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะ
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์?
ๆ ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืม หายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดิน แกเดินเยอะเดินทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดินเยอะ เดินทำงานเนาะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่า ถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่า โอ๊ย ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ยค่ะ มันช่วยกับอาการไขข้อเสื่อม ปวดกระดูก ปวดเข่าตัวเนี้ยได้
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยครับอ่าตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับ
อืมค่ะ
ครับผม สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองนะครับดีที่สุดครับ
อืม
แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อ หัวเข่าเนาะ
อ่าตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ?
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมา สาม ปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
เห็นบอกว่า เอ่อ เมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ทีนี้เลยมาหาผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
<chuckles> อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ?
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สามซองซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน
ค่ะ
ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สาม
เออมันรู้เออเออ
ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริง
พอ
ๆ ด้วย
พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่า กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว